เจนันเกมมิ่งรับจัดการขายและหา ไอ ดี ระดับ High End รับการซื้อขาย ไอ ดี ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และรับเติมเงินราคาถูกติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งเพจแท้ต้อง สองหมื่น กว่าผู้ติดตามเท่านั้น ลิงก์อยู่ที่ใต้ description นะครับ มาลองดูกัน นี่นี่นะครับตัวนี้นะ แน่นอนอยู่แล้วนะครับธนูกับการล่าบอสมันเป็นอะไรที่ เข้าใจได้นะครับเนาะมันโซโล่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็รุนแรงด้วยนะตัวนี้แรงมากนะครับแรงโคตร focus shot แบบ ทีนึงนี่คือแบบ โอ้โห สองสามล้านนะครับนะ เอาเรื่องเอาเรื่อง สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเพจเจนันเกมมิ่งนะครับวันนี้มีมานำเสนอเป็น ไอ ดี Sniper Server Valkyrie Nemesis ไอ ดี นี้นะครับก็ขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าสายเจาะนะครับไม่ควรพลาดนะของแน่นๆนะครับเล่นต่อได้ยาวๆเลยนะตัวนี้นะก็แน่นอนนะครับถ้าใครสนใจ ไอ ดี นี้นะครับสามารถติดต่อได้ที่เพจเจนันเกมมิ่งรับกลางสะดวกรวดเร็วปลอดภัยการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับตอนนี้นะครับเลเวลอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ด job อยู่ที่สามสิบสามนะครับ status ยืนเมืองตัวนี้ค่า DEX นะครับใส่ประดับ DEX สองข้างเนาะก็ DEX อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับค่ารักอยู่ที่หนึ่งร้อยห้า เอ จี สี่สิบนะครับส่วน Max เอช พี นะครับตัวนี้เลือดอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน เนาะ พี เอ ที เค นะครับยืนเมืองตัวนี้อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นหกพัน แล้วกันนะผมตีให้กลมๆนะครับเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับตัวนี้ถ้าใส่เป็นประดับทาริส เอ ที เค เนาะก็จะยืนเมืองประมาณ หกหมื่น กว่านะครับแต่แน่นอนเนาะก็ต้องใส่หน้ากากเจาะนะครับในการล่าบอสนะต่อมานะครับ status ขั้นพื้นฐานหรือว่าขั้นสูงนะครับแน่นอน เอ เอส พี ดี นะครับความเร็วในการยิงตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง Final เอ เอส พี ดี นะครับอยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะต่อมานะครับสายเจาะเราต้องไปดูค่าเจาะเกราะนะครับตัวนี้ พี เพน อยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบแปด Final พี เพน นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ Final P Damage Bonus อยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Physical Lifesteal หรือว่าดูดเลือดตัวนี้ดูดเลือดอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนได้เปรียบประพันธ์ก็ดูได้ตามนี้เลยเนาะต่อมานะครับทางด้านของสวมใส่เนาะอย่างที่ทุกคนรอคอยนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับที่ได้เกริ่นไปเนาะตัวนี้นะครับมีลูกแก้วดำเนาะก็บวก พี เอ ที เค นะครับบวกเจ็ดไว้ให้เรียบเรียบร้อยนะตัวนี้นะถ้าใส่ก็ พี เอ ที เค ยืนมือประมาณ หกเจ็ด หมื่นนะครับก็ค่อนข้างสูงแล้วก็มีประดับ DEX ไว้สำรองนะครับสำหรับคนที่จะไปบวกแปดหรือว่าตีบวกแตกก็เอาไปซ่อมกันได้เลยเนาะมีประดับอินให้นะครับแล้วก็มีแหวนคริสองวงนะของแมลงวันนะครับแล้วก็แหวนดูดเลือดนะครับเนาะแล้วก็ชุดเกราะเมอร์ฟี่นะครับสำหรับคนที่จะเอาไปลง เค วี เอ็ม จี วี จี นะครับก็มีทางด้านชุดเกราะกับมัฟให้นะผมขอมาเริ่มกันที่อาวุธชิ้นแรกแน่นอนนะครับตัวนี้ใส่เป็นอาวุธอาวุธใหญ่เนาะก็อัปเกรดหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ refine บวกเจ็ด ออฟแมวสิบ สิบ สิบ DEX ล้วนการ์ดใส่เป็น DEX เดย์ทั้งสามใบนะครับก็ยิงธาตุไฟกับธาตุดินเนาะ ต่อมานะครับทางด้านของหน้ากากเจาะตัวนี้ปรับแต่งสามขีดแล้วนะครับก็บวกแปดนะครับอัปเกรดสามสิบห้าออฟแมวสิบ สิบ สิบนะครับการ์ดใส่เป็นโอซิลิสเดย์เนาะก็พีเพนกับตายเกิดนะครับต่อมานะครับประดับทั้งสองข้างเนาะ accessory นะครับก็ใส่เป็นประดับ DEX ทั้งคู่เลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับอัปเกรดสามสิบห้า refine บวกเจ็ดออฟไฟล้วนเช่นกันนะครับส่วนการ์ดก็ใส่เป็นไข่ปลามาริเฟียพีดาเมจโบนัสห เปอร์เซ็นต์นะครับทั้งคู่เลยเนาะแล้วก็มี off dex ให้นะครับทั้งสองข้างเลยนะสำหรับคนที่จะโยกไปเล่น off dex ล้วนนะครับเนาะก็มีไว้ให้นะครับทั้งคู่เลยนะ ต่อมานะครับทางด้านของชุดเกราะตัวนี้ตอนนี้ใส่เป็นชุดเกราะวาคิลี่นะครับทั้ง สาม ชิ้นเลยเนาะชิ้นแรกนะครับก็ชุดเกราะอัปเกรดเจ็ดสิบ refine บวกห้า ออฟแมวสิบ สิบ สิบนะครับการ์ดก็เป็นหมีขาวบวกเลือด สิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อมานะครับทางด้านมัฟก็อัปเกรดเจ็ดสิบ refine บวกหก ออฟแมวสิบล้วน dex เหมือนกันนะครับการ์ดก็ใส่เป็นการ์ดหนอนบวกเลือด สิบสองเปอร์เซ็นต์อย่างสุดท้ายนะครับก็คือรองเท้าตัวนี้รองเท้าอัปเกรดเจ็ดสิบนะครับ refine บวกหก ออฟแมวสิบ สิบ สิบ dex ล้วนการ์ดก็เป็นบวกเลือด สิบสองเปอร์เซ็นต์หมาม่วงนะฮะต่อมาทางด้านของ headgear เนาะตัวนี้ก็ใส่เป็นหัวคาฟ้านะครับการ์ดที่เสียบก็เป็นฟิลนี่นะครับ P damage bonus สิบสองเปอร์เซ็นต์ทางหน้ากากนะครับก็ใส่เป็นมัตเตอริงเนาะนะครับเสียบการ์ดเป็นมัตเตอริงนะการ์ด Final P Pen นะครับบวกอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนจมูกนะครับก็ใส่ Muttering Knight เช่นกันนะครับเจาะเกราะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อมานะครับขอเพิ่มเติมทางด้านของส่วนการ์ดในตัวบ้าง ตัวนี้นะครับก็มีการ์ดไว้ให้พอสมควรสำหรับคนที่เปลี่ยนธาตุนะครับเนาะก็มีนะครับเอ่อแมงทองไว้ให้ทั้งสามใบนะครับก็จะยิงธาตุลมและก็ธาตุน้ำนะครับสำหรับการล่าบอสหรือว่ายิงคนอะไรงี้ก็สามารถไปสลับเปลี่ยนการ์ดได้เลยนะครับยิงได้แทบทุกธาตุนะครับเนาะต่อมานะครับก็ส่วนประดับถ้ายิงเร็วไม่พอนะครับตัวนี้ก็มี Golden Tip Bug หรือว่าแมงทองยิงเร็วไว้ให้ หกสิบ นะครับธาตุแสงก็มีนะครับธาตุแสงกับธาตุ nature เนาะก็โอลิซิตนะครับประมาณนี้เนาะ dex ก็มีเผื่อไว้ใบหนึ่งนะครับการกระต่ายก็มีนะครับนี่นะครับ พี เอ ที เค สิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อมานะครับมาต่อกันทางด้านของอาวุธเงาบ้างนะครับตัวนี้อาวุธเงาเลเวลห้าแล้วนะส่วนการอัพ skill ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับคันหน้าก็น่าจะเลเวลสี่แล้วเนาะยิงไวขึ้นมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับทางด้านปลุกพลังกันบ้างเนาะ ตัวนี้ปลุกพลังอัปเกรดอยู่ที่ขั้นห้านะครับ ปลุกพลังออฟแมวนะครับ หรือว่า enchant อยู่ที่ขั้นห้าเช่นกัน ปลุกพลัง refine นะครับอยู่ที่ขั้นสองนะครับ ต่อมานะครับทางด้านของแฟชั่นเนาะ เพิ่มความเก๋ให้ตัวเรานะครับ ตัวนี้ก็มีเยอะพอสมควรนะนะครับ หัวผึ้งก็มีนะ หัว bling bling นะครับของสุลต่านก็มี นี่ประมาณนี้นะครับ ชุดนะครับก็มีชุดหมานะ ชุดสุลต่านนะครับ ชุดนักรบเนาะ หลังก็มีกระเป๋า มีหมี มีธงนะครับ ค่อนข้างที่เยอะพอสมควรนะฮะ ส่วนค่าประกายนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะ ต่อมานะครับทางด้านสัตว์ขี่เนาะ ตัวนี้ก็มีมอเตอร์ไซค์ไว้ให้นะครับ speed หก แล้วก็ part ทุก season เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชายหาดเนาะ มอเตอร์ไซค์ม้ายูนิคอร์นนะครับ แล้วก็กิจกรรมล่าสุดก็คือบอลลูนผึ้งนะครับ ก็มีไว้ให้นะ อย่างสุดท้ายนะครับที่เราจะคุยกันก็คือ Life Skill ตัวนี้นะครับ ตกปลาเลเวลหก ขุดแร่เลเวลหกนะครับ เก็บเกี่ยวเลเวลสาม หลอมเลเวลเจ็ด ปรุงอาหารเลเวลหนึ่ง สัตว์เลี้ยงก็เลเวลหนึ่งนะครับ ถ้าหากใครสนใจ ไอ ดี นี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเจ๊นันได้ที่เพจเจ๊นันเกมมิ่งนะครับ เพจแท้ต้อง สองหมื่น กว่าผู้ติดตามเท่านั้น ลิงก์อยู่ที่ใต้ description นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ